ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตรา
ในช่วงปี 48ฮะปลายปี
ครับครับ
48ปลายปี48นี่ผมนึกว่าผมแพ้พวกที่ผมทำงานอยู่
เออ
ผมก็ไปหา หมอที่ คลินิกเป็นผิวหนังนะครับ
ครับ
แล้วคุณหมอก็จะให้ครีมทามาแล้วก็ให้ ยามากิน
อืม
แล้วยาแก้แพ้แล้วก็ยาอะไรอีกเป็น 3-4 เม็ด เขาบอกผมเป็นภูมิแพ้ผิวหนัง
ภูมิแพ้ผิวหนังอ่าฮะ
ครับเป็นนิดเดียวฮะ
คันไหม
คันครับ คันฮะเกาตรงที่ว่าเป็นผื่นนิดนะฮะ
คันเกา จนเป็นแผลเลยไหมฮะ
ไม่เป็นฮะแค่เลือดซิบนิดนึงฮะ
เออนั่นแหละเป็นแผลแล้วฮะ <laughs> เลือดออกนี่แหละเป็นแผลแล้วฮะ
แล้ว ก็ทานยาไปแล้วผมกลับไปที่ปัตตานี
ครับ
นะครับกลับไปปัตตานีพอกินยา มันเริ่มหายแต่มันแดงครับ พอกินยาชุดนั้นหมดปุ๊บ10 วันฮะกินยาหมดปุ๊บตอนนี้มันเริ่มขึ้นเป็นผื่นแดงทั้งมือครับ
อืม
รู้สึกว่าแสบมาก
อ๋อจากนิ้วลามมาทั้งมือ
ทั้งมือเลยฮะก็แดงหมดตอนนี้พอช่วงนั้นก็เริ่มลอกฮะ เป็นผื่นเริ่มลอกเป็นชิ้นเล็กๆเป็นสะเก็ดนะฮะ
สะเก็ด อืมอืม
ทีแรกไม่เป็นเป็นนิดเดียวแล้วผมก็ดึงพอดึงแล้วก็เป็นเส้นฮะ เป็นเส้นมาถูกหนังมันก็เจ็บ
อืมอืม
ก็แสบเอ๊ะเป็นอะไรวะผมนอนกลางคืนนี่คันมากฮะจนลูกชายนอนกับลูกชายลูกชายเอาเชือกครับ มามัดผมอย่างเงี้ยครับไม่ให้เกาฮะ เพราะลูกชายพ่อเกาอะไรเงี้ย
เออมีแต่พ่อจะไปมัดลูกนะนี่ลูกมามัดพ่อ
นะครับ มัดแบบไม่ให้เกาอ่ะเราสงสาร
เขาพอนอนก็ยังไงมันก็คันก็เกา
ครับ ครับพอดี น้องที่ทำงานด้วยกันอ่ะเขาเล่น
ครับ
คอมพิวเตอร์พวกเว็บไซต์พวกดู
อืม
Google นะครับ
อ่าฮะ
เขาก็บอกพี่เนี่ยอยากรู้อะไร พิมพ์นี่เข้าไปเลย
อ่า
พอพิมพ์ปุ๊บมันก็ขึ้นมาผมก็คลิก ปุ๊บมาเจอไอ้นี่ครับ
อ๋อศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทย
รูปเนี่ย ครับผมก็คลิกเข้าไป
คุณดูออกด้วยเหรอว่ามันเป็นมังคุด
อ๋อครับนะครับ เนี่ยผมก็ดูเนี่ยครับ
<laughs> โอ้เดี๋ยวอาจารย์พิเชษฐ์งอน
มันขึ้น ครับผมก็ดูปุ๊บแล้วก็มาเนี่ยศูนย์วิจัยนี่ครับเกี่ยวกับมังคุดผมก็ดูไปทีเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยมาเจอ
ครับ
ตัวหนึ่งครับ
หัวข้อที่บอก
ครับตัวหนึ่ง
เรื่อง
เรื่องเกี่ยวกับสะเก็ดเงิน
อืม
ผมก็คลิกเข้าไปดู
เคยได้ยินมาก่อนไหม
เคยครับเพราะผมดูข้อมูลหมดครับ
เคย อ่าเสร็จปุ๊บศึกษาต่อ
ศึกษาต่อมาดูนี่มาเจอ เบอร์โท
ครับ
รที่คนที่ขายครับ
อ่าอ่า
ผมก็เล่าอาการให้ฟัง <coughs> คุณแม่บอกว่าคุณอยู่ที่ไหน
ครับ อืม
ผมบอกผมอยู่บางซื่ออยู่ตรงนี้นี้เขาบอกอ้าวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปหา
ครับ อืม
คุณเหมียวก็แนะนำมาเจอปุ๊บผมขอดู ก็เป็นอย่างนี้เขาก็แนะนำใช้ พอผมบิมไปได้ประมาณสัก 15 วันครับ
บิมทาน
ทั้งทาน
สีอะไรฮะ
กับทา
ทานสีอะไรฮะ
สีส้มฮะ
สีส้มทุกวันนี้ยังต้องทานไหม
อ๋อทานครับ
ก็ทานเป็นประจำ
ครับ
ถึงแม้หายแล้วเหรอฮะ
ครับ
ว่าสิ่งแรกที่ควรจะทำลดปริมาณลง
อ๋อลดแล้วครับ
อืม
คือแบบว่าช่วงแรกเนี่ย น้องที่เขามาเนี่ยให้กินเช้า 2เม็ด
ครับ เช้าสองเม็ด
ช่วงเย็นช่วงก่อนนอน
ก่อนนอน
2 เม็ด
สองเม็ดนะฮะ
แล้วก็เสริมด้วยน้ำมังคุด
ครับ
อืม
น้ำมังคุดเมื่อก่อนกินก่อนนอน
ครับชัดเจน
อืม
ผมก็ถามว่ากินก่อนนอนกินตอนเช้าแตกต่างยังไงเขาบอกกินช่วงเช้าจะดีกว่า
ครับ
แต่ผมก็กินทั้งเช้าทั้งเย็นครับ
อืมนะ
ก็ฮะ แล้วก็พอเป็น กินมาได้สักพักหนึ่งนะฮะกินหมดไป4
<laughs> ครับ
ขวดแล้วก็น้องก็บอกเริ่มลด
อืม
ก็เหลือ มื้อละ2 เม็ด
ครับ
จาก4เหลือ
อือฮึ
2 ปัจจุบันนี้ เหลือเม็ดเดียวครับ
เหลือเม็ดเดียว